ตอนนี้ก็คือขาวไปหมดแล้วหิมะตกหนักมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ กำลังจะออกไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามกันนะคะ คือเราฉีดเข็มที่สองอ่ะจบไปตั้งแต่สามเดือนที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้ฤกษ์ที่เราต้องฉีดบูสเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปฉีดเข็มสามที่ฮงแดนะคะ ชื่อโรงพยาบาล จำไม่ได้ แต่ว่าเรานัดพี่อายไว้นะคะ ตอนบ่ายสองแล้วตอนนี้เราก็สายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลัง จะไปฮงแดแล้วค่ะ แล้วก็คือเมื่อวานหิมะตกนะคะ อากาศตอนนี้ก็หนาวมาก วันนี้อากาศประมาณลบสี่แต่ว่า feel like ลบแปดนะคะ แล้วดูก็คือยูแต่งตัวคือหนามาก ให้นี่ค่ะ แล้วนี่ก็คือ outfit ของเราค่ะทุกคน ก็คือรองเท้า ใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยวเธอก็ต้องได้จ้ะ
ต้องติดเหรอ
ให้มันเข้าก่อน
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังไปไหนคะ
เดอะฮยอนแด
โซลนะคะ
Department Store ค่ะ
โอ้โห ขนาดนี้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอาการตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะยังไม่ปวดแขนี่
ใช่ น เราฉีดกันมาได้ชั่วโมงนึงยัง พี่ไอน่าจะถึงชั่วโมง แต่ว่า
น่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ยูเพิ่งครึ่งชั่วโมง
ฟังมะ
ปังมาก ทำทำ
โอ้ยเธออ่ะอืม
มาม่าไทยขายดีสุด มึงไม่ซื้อนะ มึงแบแบออกมาเพื่อถ่ายรูป
อืม
ขาย everything ที่เกี่ยวกับรามยอนและฉันโอนให้เหมือนเดิมเด้อโอนให้
โอ้ยแต่ฮะแต่เป็นรูปเหรอ
แต่ถ้าจะไม่นี่ไม่ซื้อเพราะซื้อมาไม่น่าจะ
หอมมาก
เคเลิศเราสั่งเป็นเบคอนใช่ไหมคะ พี่ไอสั่งเป็นอะไรคะ
อ่า Scrambled egg ชีส
โหเด็กโอนคอนเซ็ปต์เด็กโอน
อร่อยมาก 잘 먹겠습니다
ใช่ไหมเกสมิดา
เอาออกจากกระดาษก่อน มึงดูปากกูดิกัดได้แค่เนี้ย
อืม เมื่อกี้เห็นนะจิ้มปุ๊บน้ำมันกระชอกเลยฉันไม่เข้า
อุ๊ย ร้อนจี๋อะ
ทำไมตอนแรกได้กลิ่นทรัฟเฟิลพอกินแล้วไม่ได้กลิ่น
ใช่อะ ระเหยไปมั้ง มันได้กลิ่นอยู่เบาๆ เบามาก
บอกสี่พันเก้ามออะไรมะ
อืม มึงดูไข่
อืม
ตอนนี้เราก็ฉีดมากี่ชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้ผ่านมาแล้วสี่สี่ปะของพี่อายอ่ะพี่อายฉีดมาแล้วสามชั่วโมงครึ่งส่วนของยูประมาณสามชั่วโมง
จำ สามชั่วโมง มีอาการอะไรหรือยัง
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการค่ะปกติแต่ว่ามีบ้างบางทีขยับแขนแล้วรู้สึกแบบ
เจ็บนิดๆ
ตึงๆปวดๆเจ็บนิดๆอืม
แต่ว่าแบบยังไม่ถึงกับขั้นแบบไม่มีแรงอะไรอย่างงี้นะ
ยังยังไม่มีไม่มีไม่ไม่ถ้าสมมติว่าจริงๆถ้ามันจะออกมันน่าจะต้องรู้สึกแบบเพลียแล้วนะแต่ว่าวันนี้ไม่เพลียไม่อะไร
ตอนนี้ อืม ยังเดินช๊อปปิ๊งต่อได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเราอะไรคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อ <laughs>
ขากับแขนคือคนละส่วนกันค่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านมา หก ชั่วโมงเป๊ะนะคะ ส่วนของน้องยุประมาณ
ห้าชั่วโมงครึ่ง
ก็คือตอนนี้เริ่มง่วงกันแล้วสองคน <chuckles>
ตาน้ำปือแล้วค่ะดู
แต่ว่าแขนยังไม่เจ็บนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้อาการเราจะเป็นยังไง
เจ้ <chuckles>
ที่พีคก็คือ นั่งจนห้างปิด ไม่มีใครแล้วอะ Good morning ค่ะ เพิ่งตื่น ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะครบ ยี่สิบสี่ แล้ว ก็รู้สึกว่าปกติดี <laughs> แขนก็คือเจ็บ แต่ว่าถ้าเต็มสิบเราให้แค่สาม เป็นเจ็บที่แบบน้อยกว่าทุกๆรอบที่เจ็บมาเลยนะ เออ แล้วก็เมื่อวานก็รู้สึกแปลกที่แบบหลังจากไปเดินเล่นมาใช่ไหม พอกลับมาบ้านอาบน้ำอะไรเสร็จก็คือเฟรชมากแบบไม่ง่วงนอนเลยอะ นอนแบบนอนไม่หลับด้วย แต่ว่าเมื่อคืน <laughs> เจ็บหนักไปแล้วมั้ง เมื่อคืนก็คือตื่นตลอดเวลาเพราะว่าแบบเหมือนพอเราขยับเปลี่ยนท่าอะไรเงี้ย มันก็เจ็บใช่ไหม เราก็ตื่น เมื่อคืนก็รู้สึกเขาเรียกอะไรอะ ตัวรุมๆอะ เออ แต่ว่าพอจับแล้วก็คือไม่มีไข้แต่ว่าหนาว งงป่ะคือตัวแบบเราจับตัวก็คือแบบอุณหภูมิปกติ แล้วก็เมื่อคืนอีกอันนึงก็ตรงเนี้ย ก็ปวด อยู่ดีก็ปวดแบบ ปวดโดยแบบไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้ว่าเพราะวัคซีนด้วยหรือเปล่า อืม
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตอาการเรานะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ที่เราฉีดไปวันที่สองนะคะ ก็โดยรวมเมื่อคืนเราก็หลับสนิท <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการปวดแขนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าหน้าเราบวมนิดนึงแบบไม่รู้เป็นเพราะเอฟเฟกต์หรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะใช่นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคดีค่ะ แต่ก็ยังมีอาการเหนื่อยเพลียบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
When you were younger, you didn't see things quite the same as you do now. But now you're older, you find that sometimes you wish you had stayed a clown, never ever knowing whether you're coming or going. And right now that sounds like Ray's idea. But hey, let's not get down about being a clown or running away from town. Because you eat so well and your friends can tell when that pastry's oh so brown. Never ever knowing whether you're coming or going. And right now.
ทุกคนก็คือเมื่อเช้าเราตื่นมาเราเจ็บช่วงนี้ แล้วคือเราตอนแรกเราก็แบบไม่ได้สนใจเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายไปเอง แต่ปรากฏว่าตะกี้ไปอาบน้ำก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ เราก็เลยเออลองจับดูสองข้างเทียบกันว่าแบบเหมือนกันไหม ปรากฏว่ามันบวม แล้วเราก็เลยหาอ่านในอินเทอร์เน็ตว่าแบบมันเป็น side effect จากการฉีดวัคซีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่า ซี ดี ซี ก็บอกว่าแบบมันเป็นอาการที่ไม่ต้องกังวล เป็นอาการที่พบได้บ่อยเพราะว่า your body is building the protections against the โควิด ไนน์ทีน so เอิ่มเราอะไม่ต้องกังวลกับอาการนี้เพราะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง แต่ยังไงก็เดี๋ยวเราจะคอยดูกันต่อไปว่าพรุ่งนี้มันจะยุบลงหรือว่าพรุ่งนี้มันจะบวมมากขึ้น ถ้าบวมมากขึ้นอายก็อาจจะไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะมาคอยอัปเดตอาการให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาคุณหมอกันนะคะวันนี้เพราะว่าเช้านี้ตื่นมามันบวมหนักกว่าเมื่อวานก็เลยกังวลว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
아파요?
네. 아니 여기요, 여, 여,
눌 여기가 부었어요?
네.
아파요?
조금.
음. 무슨 일이 생긴지 설명할게요.
백신 맞으셨죠?
네.
증상 나타나면 한 포씩 드시는 거예요.
네.
오 일분 나왔어요.
네.
삼천이백 원이요. 아직 사람 많아요, 병원에?
아니요.
백신을 맞는 사람 많은 것 같은데.
네. 음.